สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Onanongg นะคะ ก็วันนี้ตื่นเต้นอีกแล้ว เพราะว่าวันนี้นะคะ เราอยากมาลองแต่งหน้าตามลุคพี่ Amanda กัน Miss Universe Thailand ซึ่งเราได้ดูการประกวดไปเรียบร้อยแล้วเราเสียดายเรางงมากว่าทำไมไม่เข้า top 5 คือไทยแลนด์ปีนี้ทุกอย่างสวยหมด แต่ว่าเราชอบทุกลุคเลย ก็เลยจะมาแต่งหน้าลุคที่พี่ Amanda ใส่ชุดสีทองเนาะ ซึ่งแบบมองแล้วแบบโอ้โห คือมันสะกดอะสะกดจิตแล้วแบบโอ้โหสวยมากแต่ก็เลยแบบอยากลองมาแต่งลุคนั้นกัน คือแบบมันจะออกเป็นแนวแนวสีทองทองสีน้ำตาลอะไรเงี้ยซึ่งเราบอกเลยนะคะว่าเราไม่เคยแต่งหน้าจัดเต็มขนาดนี้เราลุ้นมากว่าคลิปนี้เราจะรอดจากการแต่งหน้ามากขนาดนี้ไหมแบบต้องติดขนตาปลอมต้องแต่งหน้าจัดเต็มกันเลยจริงๆอะไรเงี้ยเดี๋ยวมารอลุ้นไปพร้อมกันด้วยดีกว่า ก็จะพยายามตั้งใจเต็มที่นะคะ แล้วก็วันนี้นะคะตาลมีแค่รูปภาพรูปนี้ของพี่ Amanda คือรูปนี้ที่เรารู้สึกว่าโอ้ยสวยจังเลยสวยมากอย่างเงี้ยก็เลยแบบตาลอยากลองทำลุคนี้ดูนะคะอ๋อแล้วก็นี่ค่ะทำผมมาเรียบร้อยแล้ว แต่เสียดายตรงนี้หัวล้าน <laughs> เก็บผมเอยอะไรเอยต่างหูอ้าพยายามหาให้มันแบบทองที่สุดประมาณนี้ แต่ว่าท่านจะบอกเลยว่าชุดไม่มีนะคะ ก็เลยโอเคเอาลุคแค่ท่อนบน ท่อนคอข้างบนขึ้นไปแล้วกันเนาะก็ใส่ชุดประมาณนี้แล้วกันนะคะ เดี๋ยวไปรอดูกันเลยดีกว่าค่ะทุกคนที่ชัดเจนของการแต่งหน้านะคะ ก็คือ contour ซึ่งจะบอกว่าตาลไม่มีครีม blush ที่จะ contour เนาะแต่ว่าเราก็จะใช้เป็นฝุ่นไปละกันให้มันแบบเป็นทรง เพราะว่าเขาจะ contour เข้มนิดนึงเพื่อให้โครงหน้ามันชัดเจนนะคะตาลก็เลยเดี๋ยวจะปัด contour อีกสักรอบหนึ่ง ต้องให้มันชัดอะเดี๋ยวลองหาสีเข้มกว่านี้ก่อนโอ้ตื่นเต้น อันนี้นะคะดูได้จากตาเนาะที่เขาจะเน้นสีน้ำตาลแล้วก็ ใช้สีน้ำตาลเข้มแล้วก็สีดำ เน้นบริเวณขอบตาทั้งล่างทั้งบนเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากการที่ว่าทาสีน้ำตาลทั่วเปลือกตาก่อนเนาะแล้วก็ค่อยตามด้วยสีออกน้ำตาลเข้มเกลี่ยลงมา แล้วก็จากนั้นก็คือ ใช้สีดำ บริเวณขอบตานะคะที่เน้นหลักๆประมาณนี้แล้วก็มี glitter บริเวณหัวตานิดนึงแล้วก็สีขาวบริเวณหัวตานิดนึงนะคะ ก็คือตอนนี้นะคะตาลก็ไล่ระดับก็คือน้ำตาลอ่อนแล้วก็ตรงนี้จะเป็นน้ำตาลเข้มหลังจากนั้นเดี๋ยวเรามาเขียนขอบตาให้เป็นสีดำแต่ว่าเราจะใช้แบบ อายแชโดว์เพื่อให้มันดูเป็นฝุ่นมันจะได้ฟุ้งๆตรงปลายตาเนาะเพราะว่าเราเห็นแอบเห็นที่ตาของเนี่ยแมนด้าก็คือหางมันจะ เป็นฝุ่นๆหน่อยเป็นสีดำแล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นเดี๋ยวเราค่อยลงอายไลเนอร์กันต่อนะคะเราจะเขียน น้ำตาลเข้มตรงขอบตาด้านล่างเหมือนกันนะ ต่อไปนะคะก็จะใช้เป็นแปรงหัวตัดนะคะเพราะว่าเราจะให้ ปลายเชิดสีดำนะตรงขอบตาเลย นะคะเราจะใช้ glitter สีทองนะคะบริเวณหัวตานะคะ ขอเพิ่มวิงวิงข้างบนหน่อยนะคะ ชึบชึบ อาจารย์จะใช้สีขาวเกลี่ยข้างบนหน่อยนะ ตาอะไรอย่างเงี้ยเสร็จแล้วนะคะต่อไปเราจะ contour แล้วก็ไฮไลท์นิดนึงนะคะแล้วก็ทาปาก เราก็จะเสร็จแล้วลุคนี้ นี่ นี่ทุกอย่างเร่งรีบมาก เพราะว่ากล้องก็แบตจะหมดแล้ว <gasps> รีบเลย จริงๆอ่ะลุคของเขาเหมือนเขาไม่ได้แทบไม่ได้จะปัดแก้มเลยนะ ให้มันดูแบบมีสีส้มนิดนึงนะ เฮ้ยแต่เราก็ต้อง เร่งนิดนึงนะ แบตกล้องไม่ไหวแล้ว ก่อนนะคะ ให้มัน วาวๆสักนิดนึง ลุคที่ได้ก็ประมาณนี้นะคะ ก็ มันอาจจะไม่ค่อยได้เห็นแบบเป็นสีทองมากนะคะ แต่ว่าก็เต็มที่ก็ประมาณนี้นะคะ เพื่อให้เห็นโครงชัดเจน ขอบคุณมากนะคะสำหรับ การติดตามของคลิปนี้นะคะ ก็ตาตั้งใจมากๆนะคะ แล้วก็ ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับคลิปนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณ แล้วก็ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ